วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ไก่ GD ครับผม วันนี้ก็มีเมนูมานำเสนอนะครับ กั้ง นี่ครับ เป็นกั้งสดๆ เลยนะครับ วันนี้เมนูซาซิมิกั้งนะครับ สดๆ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่ดูตัวนะครับ สวยๆ ครับ ตัดไปข้าง ตัดข้างๆ นะครับ ตัดข้างๆ มันครับ ตัดไปมันนะครับ ใยบินได้นะครับ นี่ ตัดไปตัดหัวนะครับ แล้วก็ฉีก แล้วก็ สดๆ เลยนะครับนี่ ตัวสวยๆ นะครับ เมนูซาซิมิคืนนี้นะครับผม เราจะใช้นะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเลย ทำพื้นได้ปะ
ฮะ
เอาวาซาบิได้ไหม เกี่ยวกินวาซาบินะ อร่อยไหมนะ นี่เราต้องหั่นเป็นชิ้นๆ ไหม
ไม่ต้องหั่นแล้ว ทั้งแยกนี้
เอาถังแยกแบบนี้นะ โอ้โห
เต็มคำดิ ตัวคำ ตัวคำไปเลย
เต็มคำดีครับผม ตัวคำ ตัวคำเลยนะ นี่เราว่าไม่คีบข้างนี่มันแกะยากนะ เนียนมากใช่ไหม
แกะไม่ได้ คือเทคนิคการแกะกั้ง
นี่ ร้อนออกมาเลยครับผม หลายตัวอยู่นะ โอ้ หลายตัวอยู่ เราราดน้ำจิ้มเลยไหม หรือว่าเราต้องจิ้มอ่ะ ราดน้ำจิ้มเหรอ ราดเลย หรือว่า
ราดโซดาทีก็
ล้างโซดา ถ้าราดต้อง เวลากินราดน้ำจิ้มเลยจิ้ม เอาจิ้มอ่ะ เอาจิ้มเลยนะ จิ้ม ล้างโซดานะครับผม ล้างโซดาถึงมันจะทำพืชนะ
หรอย
หรอย น้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วนะครับกั้ง ซาซิมินะครับผม ไปกินกันเลยครับผม
นี่นะครับ ของร้อย ร้อยปลาละบาตูดหูรูดอักเสบ
โอ้ยน้ำจิ้มวะ น้ำจิ้มได้ปะ
อืม
ว้าวด้วยนะ
สุดยอด ร้อยเลย
เบิ้ลไหนดิ ไหนลองเบิ้ลคำแล้วดิ เบิ้ลนึกมันอยู่ในห้องน้ำมันนะ
หวานเจี๊ยบ
นี่ละ นี่ละ
วันตีว่านี่ไง
นี่เออนี่ตาลวนน้ำร้อนน้อยๆ ตัวแข้งอ่ะลวนน้ำร้อน ตัว
ไหนที่เราใช้ได้อยู่
อืม
เนี่ยลวนน้ำร้อนน้อยๆนะเนี่ย หัว
มีโทษดาวนั้นน่ะ
แต่ไม่ทอดเหลาเลยนะ ถ้าลวนน้ำร้อน มันแข็งๆมันกุ้ง
ได้เลย
รบ
ออกไปติดกันครับ
นี่ครับก็ซาซิมิกั้งนะครับซาซิมิกั้งนะครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ก็ โหอร่อยมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอฝากกดไลค์ตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้กันลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ